สวัสดีค่ะ ป้าแป้นรีวิววันนี้จะพามาที่อินทผลัมสวนใหญ่ หนึ่งหกแปด ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ สวนใหญ่มากนะคะ ต้นอินทผลัมเยอะสุดๆเลยค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากนะคะ สามารถขับรถเข้าไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ กินกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะ มีให้ชิมฟรีด้วยนะคะทุกคนสดๆจากต้นเลยนะคะ มีคนมากมายที่มาถ่ายรูปคู่กับต้นอินทผลัมนะคะ เก๋ๆ ไปค่ะ เริ่มช้อปปิ้งกัน
อันนี้โลละหกร้อย
หวาน
เหรอ
เอส อัมเอสดาฮาชิมดิ
อืม
อันนี้จะออก หวานหวานอ้อยๆ
นี่โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้โลละห้าร้อย
อืมลูกใหญ่
ค่ะ
เหลืองนะฮะ
อาจจะแตกต่างกันแค่หวานมากหวานน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ของแพงอร่อยสุด
แต่ความหวานเขียวก็ไม่ฝาดนะ
ผลผลิตที่เก็บมาแล้วนะคะ ก็จะมีการนำมาจัดช่อนะคะ แล้วก็นำมาขายที่หน้าร้านค่ะ
อันนี้เราจะลองมาชิมแบบสีแดงดูนะคะ เขาบอกว่าให้กัดทางนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ฝาดใช่ไหม
เหลือง
อันนี้นะคะจะหวานกว่าอันเม็ดสีเหลืองนะคะ ชุ่มคอนะ ชอบสีแดงอร่อยค่ะ นี่คือเม็ดอินทผลัมนะคะ ที่เรากินไปเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาเพาะ วิธีการเพาะก็ง่ายๆ แค่
อืม
กดเม็ดลงไปในดิน แค่นี้เอง จริงเหรอ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารดน้ำใช่ไหม
ใช่
อันนี้ดอกอะไรคะคุณ
คอสมอส เราก็ปลูกถุงเล็กนะจำไว้นะครับ ถุงเล็กเราลงอินทผลัม
ปลูกอะไรไปก็จำไม่ได้เนาะ
จิ้มไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้ให้ชมคอสมอสก่อน นี่ คอสมอสบ้านเรามีหลายสีนะคะ
ฝั่งนี้ก็ดูคอสมอส
ขาวชมพูม่วง